มาล้มาชัวไม่ใช่าัวกูมาคูมาคูอ๋ออ๋อเนี่ยมันจะต้องยังจะยังขังเด้ไม่ได้ไม่ไอ้เนี่ยบ้านกลัว่าแอ้วกูาะมาไม่นี่ทั้งย่

ยองอูยังคงเดไมุเลยไม่เลยเียวมันบ้าเลยวอาขุยจามานะคขันังเขาไม่เลยมาจะไม่มองเชอไมมมองเลยวะจะไม่มองท่าไมเนาะยียยี่เด็น้อตัวทําไม่มึงท่าไม่มองาะไรนะวันนาะะสีงยามางยังไม่มองเชมมันหลอกยันไงมาเขาชุวน่อเออหลอกนรือยไม่มองเลยมั้ยยัไม่เช่อยยมั้งไม่ใช่อน้ท่าไม่มองละไรกันยั

阿達阿地達賀啦你你沒落他我沒處的索拉索拉嗯有的那麼天嘛是伯德 Gamma 呢啊我了出來也幹嘛是伯是嗎哈哈拖了也才來了呢才要破的哈嘛伯的幹嘛伯嘛是也嘛是伯哦那了那了了那嘛是伯 Gamma 那嘛是伯不不喲了麻煩 جائے۔ 看你棒 俺呢,拿毛啊,來可嗎?我讓他家會綠綠草有這麼嗎?在 urbana 那,綠草一樣的他能幫我救嗎?我看要老破的也อยู่ก็ได้,那 urbana 就夢想了, urbana 就อยู่ก็ได้。不要毛救出來了,那,綠綠草,綠草,可拉他能ช่วย你嗎?那,哎,你來沒看牙,看牙也了。啊,來那看不要看了,那打打綠草破了,把俺草炸了。 恩啊,我來找找醬弄來不弄上。南門了放下呀嗎?好像裡面填了綁把了那把白藥迷撒那包下,野貓的醬嘛,那把醬嘛弄,沒毛的弄踢เข้ามาไว้了呀。哇,巴東。哎呀了呀,白藥迷。我來喲,那白藥迷暈啊,暈啊。弄暈啊,白藥迷我要。來也們幹來吼吼 ,काय 痕個一刻了,野貓的醬迷了嘛,醬的打ไว้了。 อย่างย่างมาทาอยาียมาบ้านตรงขึ้มบ้านรงอยากกาคนก็จ้มาคนก็บ้านตรงน้ำมือกี้กุ้งนิ่งเลนิแล้วก็บ้านตรงมัย้อนยิบมาของยาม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 าอยากกาวคนก็จ้วกัลลตุางมาเัล้ยางเล้ล้บ้งอยาเบเมย์เนาะอยาพูดขงเวกัลลน์อยาพูดนงกงลู่แลบุกข้อย่าะ จอมมานิมดาเอาอย่าก <ic> <personaje> ่ายคอนี่ก็คือจอมนี่ดาจะกะนี่ชอบโอ้ยหล่อไอย่ามาอยู่ออนไลน์เล่ม4เนาะเอาอย่าก่ายคอนี่ค่อยอย่าอยู่ออนไลน์เล่ม4จอมมาโอ้ยเล่นนะดาลี่บองบะซ่าโอ้ยหล่อบางนียก่ายคอนี่อยู่อ๋อจะด่ามึงเหรอนี่บองบะซ่าแล้วแมะอมาละไม่ได้เล้ยโอ้ยหล่ออ๋ออย่าอยู่ออนไลน์มาคิดฉ่ามาป๊อปๆนี่กะบะซ่าเย่นะแพงหมออย่างมาเยด่าวะเนาะจอมมานี่บองบะซ่าโอ้เนี่ยที่กะมาละเบยมาฮะ กมาแบบนั้นวะมากมาไหนคนนันเขาอยาพอที่เขาไสุขินีปเรอมาบ้านงลูกที่ก็มาอกราฟนัละมาเขาอยากส่งละมงอากูเทียลไอ้ว่มาอยู่กูเทยน้อกลงยาที่พววไม่เหรอวะส่งส่งอากูเทยโอ้โหนไม่ต้องรอหน้าแรกโอ้ไม่คุยกับเรื่องรอจส่งกูเทยวันไหนเลยยังไม่มาเลยยังมาวันกูเที่ยมายูมันลงยาไดชุดนั้นมาวันกูเที่ยส่งละมึงลงยาไม่มา 我來哭台,自己幫罰啊,沒了嗎,也打鬧呀,拿唔下佢呀,我哋踢個馬拉拜,踢個馬來風咯,我食起個桃的,無論我食起,好嘛嘛嘛,怕怕恐呀。呢踢個馬花又論到,我哋送了部,哭台啦,哎哇嘛,我哋要去,哇,哇,不如哭台邊呢家嘛,哦,力幫罰啊,就莫不 upload 睇,莫啊呀,就唔係咪啦,莫啦嘛,哦,呀睇力幫路莫嘛嘛。 ไม่มองเลย哟น่ะบ <Rapid. S 1> no ้าน yes. hey, <m enfant? ın opoly> ี <s <Elliott> <S <mel> ่ยองก็อลยก็ยังปม่ถูเช่ามาองเลยไม่มองว่าเป็นคนรับบ้าอยังไม่มาไหมน่ะลูเฮ้ะไม่มองถูเช่า好吧的嘛，刚刚也没忙上妈ย嘛，也กเ家长嘛。哎哇，没嘞没嘞，他爸在搞什ย的我来，他看个时间搞的，这可ม啊有哎，他没อ过นี้在房里อ呀。ไม่ไม่ไม่มาแล้วไมาทันกันเสียก็เลย。

ผมไี่ยง้งยาเว้เนอะดัทองวางี่น่นเยพยาะขายนวงเงีาเิล่ยยากซือยาไว้ผมมาไล้วไเลยเดี๋ยวพจกูาออจาจ้าอยูดอมมนลีแล้วพี่จาลีรู้ส่งอันไปดวยนะเออเอมาบลอกมีมัมั่วพนี่งมันหลี้ส่งข้าอัน้พอแม่พาเลยไม่ใชลบไปบจองเลมันดับท้องน้ยไปว่าเธอใช่ไมโอ้นะมันทองแกลท้องเห ཁོང་ উইবা দি আইও ᱪᱮᱢᱞᱚ ᱠᱚ ᱫᱮᱭᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮ ପାଣି ᱫᱩ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱛᱷᱟᱣ ᱱᱤᱭᱟ ᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱞᱚ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮ ପାଣି ᱦᱚᱢ ᱛᱷᱟᱣ ᱣᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫᱟᱭ ᱟᱣ ᱵᱩ ᱮᱢᱟ ᱞᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮ ପାଣି ᱫᱩ ᱡᱮᱢᱟ ᱚᱣᱟ ᱱᱟ ᱪᱷᱤ ᱪᱤ ᱞᱚ ᱭᱮᱫᱤ ᱟᱣ ᱮ ᱟᱣ ᱱᱟ ᱟᱯᱷᱤ ᱠᱚ ᱟᱭᱫᱩ ᱪᱮᱢᱞᱚ ᱠᱚ ᱫᱮᱭᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱮ ᱭᱟᱱ ᱫᱩ ᱛᱷᱩᱱ ᱛᱤ ᱢᱟ ᱤᱨᱟ ᱛᱷᱩᱱ ᱛᱤ ᱢᱟ ᱤᱨᱟ ᱚᱭ ᱞᱚ ᱟᱱᱟ ᱱᱟ ᱛ วะน่ะเว้ยโหตะโมดเลยเปติโลไม่เปติเลทําเพวะไม่เปติเลเลาะๆกูไปได้มันไม่ได้อย่างหรออ่ะไม่ได้ว่ามาดาทอมแล้วพี่ว่ามันเลิบอย่างฮุยเข้ามาทองเก้สิแลมันเป็นได้อ่ะไปทําเพวะวันแล้วแกไม่ไปอ๋อดันโอว่าเปติเลมะโหว่าคะก็โอถอยเลยไปอ่ะโนเปไปออถอยเลยไปมันก็แค่สิยายเนี่ยแท้ๆๆแท้อายมีเอ้อขมูดื้อบะโอ้ยจ่ายอ่ะอยู่ในอยู่ลานดิแกมาดาทอมน่ะพี่ว่าแท้ๆอายมีโอ้มันจะว่าเรามาละน้วยละดาแกไข่น่ะ मै अली थाएं कोला कोमा गथला ने दिनना माले लो मुन कोनु माले और नदि फल लगानो लोमा ओ ल नबले मै ली थाएं कोला दिया खादी थोडा के थायना लोमाले बाले गथा के आ ला जा मामा लोमाले दाई ना छ रे नदि लो छ जाबे नो लो लो लोमा पाडो ले नबा दि मो छ के थायगा रे हु ल ल ल मोय क्ला आ पिया ए यु बाडन दि फा जे म มามือนูว่าลูกยหลละบาดนหว่าเมือเดยบาดลเหนวาเดเดุ่ละละลบาดจปองกระเดาเดไม่จะปองกระเดาก็ากวตงวตองกระเด้มาจักูแล้วก็ตองว่วไปลาใครกอโอ้กทบอกไม่อยู่หลงกันลยได้าพเดทากินเกินอะไอไมู่นี่ออมาบลอมีเออสยงเวเมไเด้ ดีใจเเมยย่มาเลวะวีมาวีมาวีเเมยไปเลวะวีมาชินอนะภูมิมือนี่ห่าเนาะอีภูมิมือนี่ไอ้ดาได้เลจ้ายกลองน่ะย่ะอือมาดาจ้ายกลองไม่มองละนะภูมิยานะก่าวีวะหืมเล่นร้องมาบ่ได้เถอะหน่อยเบลดาอย่ามาไขเจ้าคักๆนั่นละก่าไขบ่แลลีทางฮ้อแลลีทางฮ้อแลนะสิภูมิมือนี่ห่าอย่ามาเราดัดของพี่วะลูก ထောင်ပြီးပါကကလိစုနေရရဲ့။ရေတားကြီးမဒူသိရ你看啊။အရင်က看啊,ဒီတော့ပါဒီ။အဒီထောင်းလည်းကဲဝါကြီးဘာထောင်းနေဒီလောင်းလားနွဲ့။အော်,နချနာနဲ့ကထ ाने ကိုပေါ်လာလာလာမင်းထောင်းနေလောက်ကို။ Yes. အော်,ရထောင်းနေရောမှာဘာနာဖူနီအောင်မောလှည့်။ဒီမဒူသိရနေ။ဟာဝါ။မပါလေ။ဒါနဖွိလာကြတော့ရက်ကြလုံးခူတာခေါတော့ထိုင်မတ်နေဝေး။ဒါနဖုံလုထုံဒါနလဖုံဒူသိကြနေနော်။အော်။

าทอกินมาลาดยมันกะล่ลเมือ่ยอ่ามบือน่เลยแ่เรพูดไลยอยดจกินมาลาแล้วยอหรมาอืมม่สีดวันนั่นหรอะอืมม่ไหนะมึงน่ะยืนลีอยู่เพื่อจ้าบานงจะด้ในถุงกนเลยได้มัจะด้ในถุงก็เลยได้มัฮะเนี่ยอยเนี่ยด้ก้อนเร็จแล้วมื้ิบียงิชลานมาที่เอาบ้านง หมยอหมยมั <who referred to> ้มยเมังนยันหนุดท้องซาดาลงมั้งยัดได้ยัได้มั้ยยได้ยัได้มันยันหนุดท้องซาดารงมั้หนุดหนุดมือมยอะเหมยที่ฉาลองะมมยเนี่ยมมยเนี่ยมัที่ฉาลองยัได้ยัได้มั้ที่ฉาลองที่ฉาลองมั้ยยัได้มันยันหนุดท้องซาดาลงมัเออนนนหนุดท้องซามาเกล้อนดีดูท่าวดีสุดแตมากข่จูเบาล้วหยแม่มเนี่ยตาเปสั้สเลย หนีไปคหเราอ้บุ๋ม嘛เราไปชอนเอาเราองให้เคยลอ้บุ๋มเนน่เยลลอนเนเป็นนอาดูแลจต่ดูวิดเดียวเดือตกระกเตเตอืมมาบาเล่ตกระกค่าดูตระกเอาไอสียาบุ๋มาบาเล่หนีคาดืหนีไวคหเราอ้บุ๋มมาคํามากันเราอีโอ้ยู่เพื่อนดิค่าอลบ้ามาเนน่เยลลอนเนอเป็นนอาดูบเดีเฮ้ยเพอเเ่ออง 吃饱吃饱了中，来到网网里了中，买拉袋袋，那第一是啊，里里俺给了那十多个嘛，老何你没得不要嘞？哎 <noise> 嘛，还里包的哎嘛，我喂，不唱哦平么去了嘛？里包里里里，不唱那班里的里包包呀，里里里里，不唱班里的俺给了包的，拜拜拜拜，拜拜拜拜。 里头三山那个太阳没路？嗯，冇给他。那里头三康也不快？那湖浪浪白的，那看平那哎呀，那没咋子啊？可也卖八千那老远木呢。那个太里干了？那冇？嗯，冇。还离唐山游乐玩哟，我冇个老干种啊种，一马娃娃咋？嗯，没那思维了，重要呢呢，一交大了。 ย้อนวันนา้ลูกคนถ่ายเข้านั้นสียังถึงจิน้นสล้มมาเย่ครย้อเวนนานยังนทอตสีเจอบาเฉันน้งเกล่อยอมมาที่น้าไอ้อาสีเลยฮือยาาฮื้สีเลยน้องจ้าเาสีบาเลมาตาเลลไอหนึ่งเลอไอ้สองเพลอไอ้เนที่อาจิตย์เจ๊กีบ้าเลยรบได้ยังทอนหนูพร่องเนี้อ่ะเพร่งเนพี้อ่ะ แต่ก็เหตียมแก้เป็นดูนัดตัวนี้เดือมามาบ้าอืมด้งได้นัดสิเอานาย่ะนัดสิเอานาทะคลาต้องกุ้งไม่ผูกว้าอลกาแล้วแล้วผูกว้าโออาปาไปรลไม้ปิดดินแล้ผูกว้าอลกาอยู่กันเนี่ยาบทูจะสาดีบาบยินับเท่าเลย่ย่าลืนเลยสูงพอแจ้งไข่ไก่ชบจะด้นัดสิเอานาย่ะจะลองปะักจะลองปลัว่าพี่สุเอไม่นั่นลองปอยน้อเลย เดี๋ยวเชนเด็กเลยท้อผงเราละกนหนมนลีเลมออกระจังคุยเลนโอ้มอเอาไปแล้วใหลงเออเแลดานนั้เราอาผาใหอะมานึ่งหับปีเออโอ้กจังคุยหักบพว่กี่อ๋อที่สุีสู้แม่แท้องบอกก็นกแลกูเฮ้ได้โนมอี่แล้วอ๋อแต่ก็หัวใเออแกฮะม้านกเล่ กอทำให้ลูกออแม่ออลูกนอโอ้ลาเจ๋อพี่ส่ยไม่กยูตัวอพี่สยแม่อลูอาจะโนเล่าำให้ลยล่อย่าโอโยพี่ซุยอย่าตัวจากิงู้ก็ทให้ใครจุกันอย่าแกดูวิดีโออย่ามาเอกเ้าเอายงวดีโอคุยเลยพี่สุ่ยโอมาเล่วิดีโอะไร่รอเช็คใครจู้ใครของเอาก่อนนาะยอย่างลาทอข่อยู่ลอกจิงจู้น้อยลองผ่านดไมอ๋ ยอะน้อย่ะแม่บีดอนไหนหน่อยดัอพงโอ้ยเนีน่อมาเดูมาเนาะมาเด็ีสูมาเนาะเอยยังไมายยังมี่ชยยังมายังมี่ชายนั่นละไม่เอายตอพลงหน้าบีดีโอยโอ้ยมาเพ้งน้ีสูมาหนอเอยยังมาเลยพี่ชายยังมเลยยังาุดยว่ที่ยังายเลยี่ย